หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะหลังจบแมตช์การแข่งขันที่ไทยพบกับเซอร์เบียแล้วโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียนะคะอย่างแดเนียลซันตาเลลี่ที่พวกเราเห็นว่าเขาคุมทีมกันเนี่ยเมื่อวานนี้ที่เราได้ดูกันนะคะทางโค้ชก็ชื่นชมนักกีฬาไทยมากและแอบมาพูดกับมือเซตหรือว่ากัปตันทีมของเราอย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์ค่ะทุกคนเมื่อวานนะคะแมตช์การแข่งขันระหว่างไทยพบเซอร์เบียต้องบอกว่าค่อนข้างสนุกนะสนุกมากโดยเฉพาะเซตแรกเซตแรกคือสนุกมากคืออีกนิดเดียวจริงๆแต่แอดก็แอบแปลกใจว่าเอ้ยโค้ชเปลี่ยนตัวผู้เล่นทำไมในช่วงเวลาที่สำคัญแต่ก็ไม่อยากหาคำตอบแล้วค่ะเพราะมันผ่านมาแล้วอีกนิดเดียวจะไปถามให้รู้แล้วรู้รอดเลยนะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะก็พ่ายให้กับเซอร์เบียนะคะสามต่อศูนย์เซตแต่ก็ต้องบอกว่าเราก็ดูตัวเล็กไปเลยนะคะทีมชาติเซอร์เบียก็คือตัวใหญ่มากและดูแบบแข็งแรงมากคือแอดจะบอกว่าแอดชอบนะเซอร์เบียดูแล้วแบบแข็งแรงแข็งแกร่งมากเป็นอีกทีมหนึ่งที่แอดบอกว่าแอดชอบจริงๆสำหรับทีมชาติเซอร์เบียและเมื่อวานนะคะวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทีมชาติเซอร์เบียแทบจะไม่ส่งตัวหลักผู้เล่นตัวหลักลงมาเลยอย่างเบอร์สิบแปดจิจาน่าบอสโควิดส่งมาในช่วงท้ายเซตแรกอะคะแนนที่แบบอีกนิดนึงอะคือมันจะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อะไรเท่ากันแล้วโค้ชด่วนก็เปลี่ยนเซอร์เบียก็เปลี่ยนเอาบอสลงมาบอสลงมาลูกนั้นบล็อกเราได้ทันทีก็คือบอสโควิดลงมาในลูกสุดท้ายทุกคนคิดดูต้องบอกว่าโค้ชเซอร์เบียก็เขาเรียกว่าเออก็ไม่ส่งผู้เล่นตัวหลักมาว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อเลยว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราอ่ะอยากเล่นกับบอสโควิดมากสงสัยแดเนียลโค้ชทีมชาติเซอร์เบียต้องเก็บบอสโควิดไปแข่งในรอบที่สามเพื่อเจอกับโปแลนด์อีกรอบแต่ถือว่าเมื่อวานเป็นเกมที่มันทุกคนมันมากรู้เลยว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทยสู้เต็มที่และสู้ด้วยความสนุกมีความสุขยิ้มหัวเราะแอดชอบมากเลยเกมของเมื่อวานที่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเซอร์เบียอ่ะทุกคนไปฟังกันเลยค่ะว่าโค้ชแดเนียลของทีมชาติเซอร์เบียพูดอะไรกับพรพรรณหลังจบเกมที่ไทยพบกับเซอร์เบียค่ะ
ชมทีมเซอร์เบียวันนี้นะคะเขาทำการบ้านมาดีมากๆแล้วก็หนูรู้เลยว่าเขาแบบคือจะเอาให้ได้จะทำให้ได้เหมือนทีมที่แบบชนะเรามาสองทีมก็คือแคนาดากับเยอรมันคือเขาเล่นแบบคล้ายๆกันมาเลยแล้วก็เขาหนักแล้วเขาก็เก็บรายละเอียดเรื่องการบล็อกเราในเต็มที่ลูกไหนที่เขาพลาดเนี่ยโค้ชเขาเก็บตลอดเลยว่าเขาบอกว่าไม่ได้ลูกนี้จะต้องเป็นแบบนี้ประมาณนี้ค่ะที่เขาบอกลูกทีมแล้วก็แม้กระทั่งบอลเสิร์ฟซึ่งเขาไม่ได้เสียดายเลยบอลเสิร์ฟถึงแม้เขาจะเสิร์ฟติดหนูรู้เลยว่าทำไมถึงเขาถึงติดตาข่ายบ่อยมากเพราะว่าเขาต้องการให้บอลมันเลียดเน็ตเพื่อที่จะตัดตัวที่จะเข้ามา mix เรา คือปกติเขาจะเสิร์ฟ deep ไปด้านหลังในแมตช์ที่เราเจอเขาก่อนหน้านี้จะสังเกตได้เลยแบบกึ่งกึ่งสนามแล้วพอเรารับเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาทำได้แต่พอเขาแบบเสิร์ฟแบบว่าให้เลียดเน็ตเพื่อที่จะตกด้านหน้าของเราแล้วมันแรงด้วยมันพุ่งด้วยอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวที่เข้ามา mix เรามันเสียจังหวะซึ่งเราเล่นเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มันก็เลยทำให้แบบว่าเขาบล็อกเราง่ายขึ้นเพราะเขาตัดเกมรับเสิร์ฟเรา
อืมค่ะเหลืออีกเกมหนึ่งพรุ่งนี้เกมสุดท้ายแล้ว
ใช่ ก็ก็อยากให้ให้ให้เชียร์กันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพวกหนูก็ต้องไว้ลายกันมั่งว่าทิ้งทิ้งทวนว่าก็อย่าลืมทีม Thailand นะในทัวร์นาเมนต์อย่าประมาทพวกเรานะ เพราะว่าอันมันอาจจะ เป็นแมตช์สุดท้ายแต่ว่ามันก็มันเริ่มใหม่ได้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้หนูแอบเหลือบไปเห็นที่อัฒจันทร์ สตาฟ ยู เอส เอ มาสี่คนเลยอะเสื้อสีแดงมานั่งดูเราเลยอะคือ คือเขาอะไม่เคยประมาทเรา อย่างวันนี้หนูก็ได้ยินว่าเซอร์เบียเขาต้องการที่จะลงทีมกับเรา เพื่อที่จะอยากดูแล้วก็อยากเล่นกับเราก่อนหน้านี้ แต่ว่าเผอิญว่าเราไม่ได้มาเก็บตัวก่อนไงคะเรามีแมตช์มาก่อนหน้าหนูได้ยินมาแบบนั้น แล้วพอแข่งเสร็จวันนี้โค้ชเซอร์เบียสตาฟเซอร์เบียเดินมาจับมือกับหนูว่า แล้วก็ชี้หน้าแบบ you นะ พวก you นะ ดีมากๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้ฉันดีกว่า เขาพูดกับหนูแบบนี้หนูก็เลยแบบ อืม ระวังตัวไว้ให้ดีนะ ปีหน้าฉันชนะคุณได้นะ เขาบอกใช่ทีม you อ่ะ คือพร้อมที่ชนะ I ตลอดเลย แต่วันนี้ขอโทษนะ I ชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ ชื่นชมทีมเซอร์เบีย แล้วก็ชื่นชมน้องๆทุกคน เพราะว่าน้องๆทุกคนก็ มองหน้ากันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับในผลแพ้ชนะวันนี้ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเป็นบทสัมภาษณ์ของพรพรรณ เกิดปราชญ์นะคะได้เล่าเรื่องราวหลังจบแมตช์ที่ไทยพบกับเซอร์เบียว่าโค้ชเซอร์เบียได้มาพูดกับเธอว่าอือหือเธอนี่เก่งนะแล้วก็ทีมเรานี่เก่งทีมชาติไทยเก่งแต่วันนี้ฉันเก่งกว่าถือว่าเป็นความน่ารักนะคะควันหลงหลังจบแมตช์การแข่งขันเราก็เชื่ออยู่แล้วแหละว่าเขาอะต้องการที่จะชนะเพราะศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี้เซอร์เบียไม่แพ้ให้ใครสักนัดเลยนะคะทุกคนเราก็เห็นถึงความเก่งกาจของเซอร์เบียและก็เห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่นของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราทั้งนี้นะคะทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะเจอกับสหรัฐอเมริกายักษ์ใหญ่แต่ต้องพูดนะคะว่าเป็นอาถรรพ์แชมป์โลกจริงๆเพราะปีนี้นะคะสหรัฐแชมป์โอลิมปิกได้ตกอันดับลงมาแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าทีมแชมป์โลกนะคะโอลิมปิกของสหรัฐเนี่ยแพ้ให้กับทั้งโปแลนด์ทั้งเซอร์เบียก็ต้องมารอดูนะคะว่าสหรัฐจะเอาชนะไทยได้ไหมหรือไทยจะได้เซตจากสหรัฐสักเซตไหมเพราะโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพนักตบลูกยางสาวไทยได้ย้ำกับสาวไทยนะคะว่าให้ทำรอบนี้ให้เต็มที่นัดที่จะเจอกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยและย้ำอยู่เสมอนะคะว่าให้เล่นด้วยความสุขสนุกแล้วก็เป็นสไตล์ของคนไทยส่งท้ายทิ้งทวนให้การแข่งขันวอลเลย์บอลศึกชิงแชมป์โลกนี้ที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมการแข่งขันได้แสดงศักยภาพได้โชว์ความสุขความสนุกออกมาในรูปแบบของไทยให้แฟนๆชาวไทยได้เห็นและแฟนๆทั่วโลกได้เห็นและได้ชื่นชมพวกเธอค่ะอ่ะยังไงวันนี้นะคะวันที่เจ็ดตุลาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ทุกคนห้ามพลาดนะคะ การแข่งขันทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอเมริกานะคะ เวลา สองทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ กับโค้ชแดเนียล โค้ชทีมชาติเซอร์เบียได้มาคุยกับกัปตันทีมพรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรา และครั้งหน้าที่เราจะเจอกันใน VNL ปีหน้าอีกไม่นานนี้ เราจะล้มเซอร์เบียได้ไหม เล่าสู่กันฟังเมนพูดคุยกันได้เลยค่ะ วันนี้ห้ามลืมนะไทยพบสหรัฐ ถ้ามีอะไรคืบหน้านะคะ แอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขัน พบเจอกับสหรัฐวันที่ แปด ตุลาคมนั่นก็คือวันนี้เวลา สองทุ่มตรงด้วยค่ะ